โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดประชุมวิชาการประจำปี 2557 เพื่อเสริมสร้างความรู้การบริการทางการแพทย์ เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2557 เวลา 8:45 น.ที่โรงแรมเมโทรโพลภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดงานประชุมวิชาการประจำปี 2557 ของโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเรื่องการบริการทางการแพทย์ในยุคปัจจุบัน โดยมีพลอากาศตรีนายแพทย์ธนาปุคุตผู้อำนวยการโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายวัชรินทร์ปฐมวัฒนพงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั่วทางจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมการประชุมสำหรับการประชุมวิชาการในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายแพทย์บุญวนาสิ้นประธานกรรมการบริษัทในเครือบริษัทโรงพยาบาลธนบุรีจำกัดมหาชนมาปาฐกถาเรื่องการบริการทางการแพทย์ในปัจจุบันและผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วัชรพลผู้นวลหัวหน้ากลุ่มงานหูคอจมูกโรงพยาบาลอุตรดิตถ์มาเป็นวิทยากรบรรยายในเรื่อง Mindset ของคนบริการและ Good Death ตายอย่างมีศักดิ์ศรีเป็นต้นทั้งนี้เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดของการบริการทางการแพทย์ในปัจจุบันและสามารถนำเทคนิคต่างๆตลอดจนกระบวนการที่มีประสิทธิภาพไปปรับปรุงเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องอันจะส่งผลต่อการให้บริการที่ดีแก่ประชาชน
ท่านเชื่อไหมครับผมภาวนาพระผู้เป็นเจ้าบอกว่าให้ผม ได้เจอผู้มีบุญ ให้มีคนมาทำงานโรงพยาบาลนี้ที่มีจิตใจที่ ให้บริการต่อพี่น้องประชาชนโดยไม่คำนึงถึง ผลประโยชน์ ส่วนตัว คิดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ท่านเชื่อไหมครับอธิษฐานได้ประมาณสัก2 เดือน คุณหมอบุญมาเลย อาจารย์บุญมนาสินมาประมูลโรงพยาบาลอบจ.ผมก็ขอบคุณพระเจ้าว่าโอ้โห โรงพยาบาลเรามีผู้บริหารแล้ว ก็ไม่ผิดหวังนะครับบริหารมา ครบ3 ปี ตอนนี้โรงพยาบาลอบจ.เรามีคนไข้ ประมาณวันหนึ่งเกือบ 1,000 คนละ ความสำเร็จนี้แน่นอนครับ คงไม่ใช่อาจารย์บุญคนเดียวแต่ว่าเป็นทีมงานทั้งหมดท่านผู้อำนวยการธนาเนี่ย เป็นหมอมีชื่อเสียงด้านการผ่าตัดกระดูกคนโทรมาฝากมากมายบอกอยากจะทำเรื่องนิ้วล็อกอยากจะผ่าตัด ข้อเข่านะครับโทรมามากมายนะครับมาคุยว่า อบจ.มีหมอดีๆอย่างนี้เลยเลย คุณหมอกรวิทย์นะครับหมอหัวใจโอ้โหตอนนี้กำลังดังที่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต นะครับในด้านของโรคหัวใจ เพราะหมอดังๆทั้งหมดตอนนี้มาอยู่จังหวัดภูเก็ตเยอะเลยครับไม่ใช่แค่โรงพยาบาลอบจ.เท่านั้นทุกโรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ตตอนนี้ เราแข่งขันในด้านคุณภาพ ถ้าเราปรับปรุงโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตโรงพยาบาลอื่นก็ปรับปรุงคู่กันไป แต่วันนี้สิ่งที่เราได้งานวิชาการนะครับซึ่ง อาจารย์ ที่มาให้คำบรรยายนะครับอาจารย์บุญอาจารย์ วัชรพลนะครับจะ มาให้ความรู้ทางด้านวิชาการซึ่ง จะเป็น ความรู้ติดตัว2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเข้าใจว่าผมเข้าโรงพยาบาล มาก ที่สุด ยกเว้นหมอนะครับ <laughs> ยกเว้นหมอพยาบาล ผมอยู่โรงพยาบาลเยอะ เพราะ ไม่สบาย ก็เลยได้เห็นหมอ ได้เห็นพยาบาลเห็นบุคลากรทางการแพทย์เยอะเลยครับ และสิ่งที่ประทับใจที่สุดนะครับคือ หมอพยาบาลที่มีจิตอาสาเนี่ย เป็นบุคลากรที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง หมอในโรงพยาบาล ธนบุรีนะครับที่ผมไปรักษาที่กรุงเทพ ท่านเชื่อไหมครับอายุอาวุโสอายุ70เหมือนอาจารย์บุญเนี่ยอายุ70ปี อาจารย์ไพโรจน์ศิลารัตน์เนี่ย70กว่าปี ท่านเชื่อไหมครับเรามองตั้งแต่ ภาพลักษณ์ภายนอกเนี่ย การแต่งตัวผมตกใจเลย เอ๊ะทำไมแต่งตัวหล่ออย่างนี้หมอ คนไข้เห็นหมอแต่งตัวก็โอ้โหเนี่ย หายไปครึ่งนึงละ แล้วเวลาคำพูดอาจารย์หมอพูดกับเราเนี่ยคนอายุอาวุโสแต่ละคน70ปีเวลาพูดเนี่ย พูดด้วยวาจา ที่ไพเราะ นะครับไม่ กระแทกคนไข้เลย คนไข้เข้าไปหาหมอเนี่ย หมอพูด ครับ ผมขอร้องนะครับ เราบอกโอ้โหอาจารย์หมอแต่ละคนทำไมเขาช่างสอนจริงๆผมอายนะครับอายุ50กว่าเกือบ60เจอ70กว่า ทำไมเขาเวลาพูดทำไมเขาพูดวาจา ไพเราะนะครับ ก็แสดงว่า คนรุ่นนั้นนะครับที่เขาสอนมาในอาจารย์ในระดับอาจารย์นะครับ เขาสอนตั้งแต่การแต่งตัวเขาสอนเรื่องการพูดการวางตัว แล้ว ระดับอาจารย์หมอที่สอนหมอแต่ละรุ่นนะครับเขาเคารพความเป็นอาวุโส ซึ่งคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะครับหลายท่านในที่นี้ พวกท่านอายุ20 30 40ท่านต้องดูนะครับว่าคนประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ได้มาง่ายๆ